สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอจะขอคุยถึงภาพยนตร์อินเดียเรื่อง Fighter หรือแปลชื่อภาษาไทยตรงๆก็นักสู้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบอลิวูดบางกอกเมเจอร์สุขุมวิทที่จัดให้พี่โอได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในรอบแรก สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทันทีนะครับ คนดูก็เยอะและหลายๆคนก็พอใจมาก คะแนนในเรื่องนี้อ๋อสถานที่นี้นะครับ <laughs> พี่โอดูเมื่อวานแล้วไม่ทันได้คุยก็กลับมาวันนี้มาคุยที่เมเจอร์อีกสาขาหนึ่งก็คือเมเจอร์สาขาพรอมนาดซีนีเพล็กซ์นะครับ หนังเมื่อวานนี้ที่ได้ดูมีอาจารย์พิมพาดูด้วยต้องขออภัยนะครับที่ไม่เห็นก็เลยไม่ได้เข้าไปทักดูรอบเดียวกันนะครับ อาจารย์บอกว่าให้สิบเต็ม แล้วก็มีคุณเอกแฟนคลับของเราช่องนี้ก็บอกว่าเป็นหนังที่คาดว่าจะดีที่สุดของปีนี้เขาเดาว่าอย่างนั้นเลยนะว่าพอเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการมาก นี่เป็นหนังอินเดียเรื่องแรกของปีที่เข้าฉายในประเทศไทยนะครับ ราคาบัตร สองร้อยแปดสิบ บาท น่าจะใช้ M-Pass ไม่ได้แต่ใช้ M-Gen ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ มีฉายหลายสาขาทั่วประเทศ รวมทั้งสาขาใหม่อย่างภูเก็ตด้วยนะครับ เมเจอร์ก็เพิ่งจะเข้าภูเก็ตได้เมื่อปีที่แล้วนี่เองก่อนหน้านี้มีแต่ เอส เอฟ เรื่องนี้กำกับโดยสิทธัตถะอานันต์กับค่ายใหม่ชื่อ Marflix มาฟลิกน่าจะเป็นการสนธิกันสมาร์ทสนธิกันระหว่าง Marvel กับ Netflix นะครับ ก็เออคิดว่ามันชื่อเป็นมงคลดีเอามาผสมกันซะเลย เพราะว่าเขาทำหนังประเภทแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ adventure อะไรประมาณนี้อยู่แล้วหนังยิ่งใหญ่อลังการอย่างเรื่องนี้ก็ทุนสร้าง สองร้อยห้าสิบ ล้านรูปีนะครับ ไปคำนวณเอาเองพี่โอไม่ทันได้แปลก็เดี๋ยวจะรีบมาดูหนังอีกเรื่องหนึ่งก็เลยรีบพูดนะครับ ต้องขออภัยด้วย ก็ สิทธัตถะอนันต์นี้เคยกำกับเรื่องปาทาน เรื่องจาไม่ใช่เรื่องจาวานจาวานนั่นคือ ดีปิกาเล่นทั้งสองเรื่องดีปิกาบาทุโกนเล่นทั้งปาทานเล่นทั้ง จาวานแล้วก็มาเล่นเรื่องนี้นะครับก็เขาก็เพิ่งจะร่วมงานกับ คุณสิทธัตถะผู้กำกับเนี่ยพี่โอเรียกสิทธัตถะเฉยๆก็ได้นะเดี๋ยวเกิดผู้ชมบางคนเห็นว่าคำว่าสิทธัตถะใช้ได้แค่บุคคลเดียวในโลกนะครับก็ส่วนฮาริติกโรชานเนี่ยมาแสดงเคยแสดงเรื่องวอลแล้วก็ที่พี่โอได้ลงในนิตยสารอินเดียนะครับอาเซียนแมกกาซีนคือเรื่องวิกรัมเวทาหรือพระวิกรมาทิตกับเวตาลในยุคปัจจุบันที่เขาเอามาดัดแปลงนั่นแหละเรื่องนั้นพี่โอก็ว่าสนุกเขาเป็นนักแสดงขวัญใจพี่โอและนักแสดงขวัญใจชาวโลกค่อนข้างมากมายบ้านเราเรียกเขาว่าพี่ริติกนะครับ หรือนี่รอหรือเห็นในโพสต์ของคุณเอกเรียกว่าเรื่องนี้น่าจะเปิดตัว เป็นหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปี พี่โอก็มีความเห็นคล้ายๆกันเพราะว่าเรื่องปาทานในปีที่แล้วเนี่ยคือหนังอินเดียที่พูดภาษาฮินดีที่ทำรายได้สูงที่สุดของปีที่แล้ว แล้วก็สูงที่สุดในโลกของปีที่แล้วของภาพยนตร์อินเดียด้วย แต่ยังไม่สูงสุดตลอดกาลเพราะว่ามันยังมีเรื่องของอาเมียร์ข่านแดงกอแต่ว่าเรื่องนั้นไปเน้นที่ประเทศจีนเป็นหลักในประเทศอื่นเป็นเศษเล็กเศษน้อย แต่ว่า เนื่องจากรายได้ของที่จีนจีนใหญ่แล้วครับก็เลยก็เลยมากที่สุดก็ยังไม่ทำลายสถิตินั้น คุณสิทธัตถ์อานันต์เนี่ยกำกับทั้งเรื่องปาทานที่ ที่เป็นหนังอันดับหนึ่งของปีที่แล้วนะครับนำแสดงโดยซารุขข่าน แล้วก็กำกับเรื่อง War ซึ่งอยู่ในจักรวาล จักรวาลสายลับของยัชราชฟิล์มเหมือนกัน และนำแสดงโดยฮริติกโรชานเหมือนกันด้วยเท่ากับว่าดาราทั้ง ทั้งพระเอกนางเอกเคยร่วมงานกับผู้กำกับท่านนี้มาแล้ว แล้วค่ายเนี้ยค่ายชื่อ Maflix เนี่ยก็เป็นค่ายที่เขาตั้งขึ้นมาเอง แล้วก็แสดงว่าเขาจะได้ทำอะไรตามใจได้นะครับ หนังมีส่วนผสมของทั้งความเป็นแอคชั่น adventure ผจญภัย ตื่นเต้นระทึกขวัญ thriller แล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่มีอยู่เต็มเลยในเรื่องนี้ก็คือ War นะครับ จัดเป็นหนังสงครามได้ เพราะว่ามันไม่ใช่หนังที่แค่ นักบินแค่หนึ่งฝูงบินไปปฏิบัติภารกิจแบบเรื่อง Top Gun หรือไม่ใช่เรื่องราวของนักบินชีวิตอัตชีวประวัติของนักบิน ทดสอบอย่างหวังอี้ป๋อเรื่อง Born to Fly นะครับ หลายๆคนที่คาดหวังว่ามาเปิดชมคลิปนี้เพื่อที่จะได้ชมการสับเรื่อง Fighter เป็นชิ้นๆ เพราะว่าใจไม่ชอบหนังอินเดีย แล้วก็เข้าใจว่าหนังอินเดียเรื่องนี้ copy Top Gun พี่โอก็ใส่เสื้อ Top Gun Maverick มารีวิวเรื่องนี้ด้วยนะครับ ต้องผิดหวังแน่นอน เพราะว่าคลิปนี้พี่โอจะไม่ตำหนิอะไรเรื่องนี้เลย เรื่องนี้มีความสนุกสมบูรณ์แบบ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ ก๊อป Top Gun ด้วย ทำไมครับหนัง หนังสงวนสิทธิ์ให้ทอมครูซเป็นคนเดียวที่แสดงเป็น ทหารอากาศขี่เครื่องบินรบได้คนเดียวอย่างนั้นหรือ เรื่องนี้มี มาแล้วเป็นหนังที่เขาดองไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่เพิ่งจะมีโอกาสได้สร้างตอนนี้ แต่ก็น่าจะยอมรับว่าเป็นเพราะกระแส Top Gun Maverick ที่จุดประกายให้ ทั้ง Born to Fly แล้วก็ทั้ง Fighter ได้รับความนิยมทั้งจีนทั้งอินเดียนะครับ แต่ทั้งสามเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ที่อย่างนางนาคของเราเนี่ยนางนาคมีคนเดียวบุคคลเดียวแสดงเป็นมีการแตกแขนงเรื่องราวของนางนาคมากมาย ยังไม่มีใครว่าเขาก๊อปเลยถึงแม้ว่าเป็นหนังรีเมคก็ยังไม่ว่าก๊อปแต่เนี้ยเรื่องราวมันคนละเรื่องไปแค่ขี่เครื่องบินรบกลับไปว่า ดูปกแล้วเห็นว่าโอ๊ยก๊อปกันนี่นาแล้วมันจะสามารถทำปกแตกต่างไปมากกว่านี้ได้ยังไงนะครับชุดเครื่องแบบคล้ายๆกันทั่วโลกเครื่องบินรบก็เป็นเครื่องบินรบคล้ายกันทั่วโลก ปฏิบัติการทางอากาศมันก็คล้ายกันมีอาวุธมีระเบิดอะไรมันก็มันก็คล้ายกันแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่จะนำเสนอภาพที่จะสร้างภาพสร้างปกให้มันดูคล้ายกันเพื่อเรียก คนที่ชื่นชอบหนังประเภทนี้ให้เข้ามาดูก็ได้แต่เนื้อหานั้นไม่เหมือนกันเลยนะครับและความเป็น ความเป็นภาพของเขาเองเป็นภาพยนตร์ในค่ายของเขาเองเนี่ยเขาก็สามารถใส่อะไรอะไรอย่างที่ใจอยากได้เลยเขียนบทเองด้วยนะครับสิทธัตเนี่ยไม่เหมือนว่าตอนอยู่ในจักรวาลสายลับต้องสัดส่วนชัดเจนว่าหนังจะต้องสนุก เข้มข้นตั้งแต่ต้นจนจบมีตลกสอดแทรกเป็นระยะระยะมีความเซ็กซี่ของนางเอกเรื่องนี้ที่จริงก็เซ็กซี่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เน้นมากและ เรื่องนี้เหมือนสิทธัตจะใส่ความเป็นดราม่าเข้าไปมากมีดราม่าอยู่หลายจุดหลายช่วงหลายตอนซึ่งเราก็คาดหวังได้แล้วกับหนังประเภทนี้นะครับ คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้สูงตอนนี้ตอนที่พูดอยู่นี้เฉลี่ยสูงถึง เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ ส่วนพี่โอให้เรื่องนี้ไป แปด คะแนนนะครับก็ถือว่าอาจจะยังเป็นรอง Top Gun Maverick แล้วก็เป็นรอง Born to Fly ของหวังอี้ป๋อแต่ก็ถือว่าทั้งสามเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีมากแปดคือคือถ้าแปดขึ้นไปมันก็เกรด A แล้วใช่ไหมยิ่งถ้าดูในเว็บมะเขือนะครับดูจากประชาชนเนี่ยไม่รู้ว่าจำนวนกี่คนนะเขายังไม่ได้ระบุ เปิดคะแนนเปิดของเรื่องนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับก็คาดว่ายังไงไม่ไม่รู้จะคาดหรือไม่คาดดีก็ขอให้เป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินในตลาดโลกเช่นเดียวกับปาทานในปีที่แล้วด้วยกันละกันครับตัวหนังนั้นสนุกมากพี่โอชอบมาก มันเป็นเรื่องราวของสงครามระหว่างอินเดียกับผู้ก่อการร้ายที่แฝงตัวอยู่ในปากีสถานแทบแถบเทือกเขาแคชเมียร์อีกแล้วนะครับอินเดียปากีสถานอีกแล้วแต่ว่าไม่ได้เจาะจงไปโดยตรงถึงแม้ว่าจะมีการพาดพิงว่าปากีสถานนิดหน่อยแต่สรุปสุดท้ายมันก็มันก็อย่างเราที่คาดแหละมันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างประเทศแต่ด้วยความเป็น อิสลามเป็นมุสลิมของปากีสถานและผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันก็เลยทำให้ประเทศในเขตอาหรับทั้งหมดแบนจะเป็นสาเหตุให้เรื่องนี้อาจจะทำเงินไม่ได้สูงตามที่หวังเพราะว่าปาทานนั้นทำรายได้สูงมากในเขตอาหรับนะครับ อันนั้นเป็นหนังสมานฉันท์แต่เรื่องนี้ <laughs> เป็นหนังแตกแยก
คลิปนี้ก่อนที่จะโพสต์พี่โอมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมนะครับจาก ไอ เอ็ม ดี บี คะแนนเฉลี่ยตอนนี้คนที่มาโหวตหลังจากที่หนังผ่านไปแล้ว สอง วันเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคนนะครับ คะแนนเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดจุดสาม กลายเป็น แปดจุดหนึ่ง แล้วครับ แสดงว่าหนังได้รับการบอกต่อปากต่อปากแล้วคนดูที่มาดูทีหลังก็ชอบมากขึ้นมากกว่าคนดูแรกๆนะครับ ตัวพี่โอเองก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงคะแนนเนื่องจากว่าพี่โอก็เห็นว่าเรื่องนี้มีความเข้มข้นที่เบาบางไปนิดนึงเมื่อเขาเอาความตลกแล้วก็ความดราม่าโรแมนติกมาใส่ พี่โอคิดว่า สัดส่วนที่พี่โอชอบมันยังไม่หนำใจนะครับถึงแม้ว่าความยาวของเรื่องนี้มันจะหนึ่งร้อยหกสิบนาที แล้วความเก่งกาจของพระเอกก็เหนือผู้คนธรรมดาเหนือกว่าเพื่อนฝูงนะครับในขณะที่เพื่อนฝูงโดนลุมยำเละเทะพระเอกนี่แค่มือเดียวก็สู้ได้แล้วฝั่งคนร้ายก็ดูเหมือนมีคนร้ายอยู่แค่คนเดียวที่มีบทบาทเด่นนะครับยังไม่ได้พูดถึงอนิลกาปูเราเคยเจอเขามาแล้วในเรื่อง Animals ครับส่วนเพลงประกอบและมิวสิคลในเรื่องนี้เพราะทุกเพลงครับถ้ามีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับพบกันในคลิปอื่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพ